ดินสีไผ่ ตาสะออนแท้บัดนี้ มาจอบเบิ่งผักหวานป่านะคะ โอ๊ย ฟืนตัวนี้ ไปทางใดล่ะ คือฟืนหลายแท้เนาะ อันนี้เป็นไผ่ป่านะคะ ติ คือใบเหี่ยวแตบแต่งเบิดแท้ เอ้า มีบ่ล่ะ ฮังนกเขาหลงเพิ่นว่า เคียเขาหลงบ่ ตัวผู้สีดำ นี่เด้อค่ะ
ไหน
เพิ่นเอาเคียเขาหลงขึ้นมาเฮ็ดฮังนก
แม่ทำอะไรอะ
รังนกเขาหลงไงลูก
ไหน ไหนอะ มีลูกไหม
ไม่มี เอาไว้ที่เดิม ไปเดินนู่น ไหนต้นผักหวานน่ะ
โอ้ย แม่อุ้มหนูอะ
โอ้ ไม่อุ้มใครหรอก
หนูไปไม่ได้
โป่งบ่ล่ะ แมงขี้นากหลายหลาย ใส่ ผักหวานป่า จุ๊